ถึงเวลาเมนูของข่อยแล้วบัด
ข่อยได้ได้มึงลง
<laughs> แล้วบ่ของเจ้า ของสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุโขสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสาวทองสายกินอีกแล้วพ่อแม่น้อย วันนี้เขากลับมาอยู่ทงไห้ทงนาของบ่าวเตียงทอง Channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ คนเกี่ยวข้าวเนาะก็ยังอยู่ทงไห้ทงนาพวเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดกินหยังพ่อแม่พี่น้อง ว่าไผแน่มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าสิมี เฮ็ดหยังแน่เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยว สะทองสิพาขึ้นไปเบิ่งไปทักทายว่า เพิ่นเฮ็ดหยังกิน น้องวิวลี่ สบายดี
สบายดีไหมลูก สบายดีแม่ไหมสบายด
ลูกสาวี มึงแน่ไม่ตู้สบายดีนะสบายดีนะไม่ตู้ดูหามึงแน่ เฮ็ดบ่สนใจอีกได้บ่เบิ่งงดหน้า
ไม่ใช่ว่าคางมันนี่
ใส่แล้วแหละดาด
ว่ามีกู
บ่
พอแต่นั่นก็พอ
สบายดีสาวใบกับสาวบุญมี
สบายดี
<laughs> นางเอกบอลลี่กับนางเอกบอเตียงมื้อนี้สองสะใภ้เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่า สะใภ้นี่เพิ่นหะเพิ่นมาครั้งแรกจากมานานี่ <laughs> แบบตะกี้เพิ่นกะหน้าเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่แล้วเนาะ โอ้เจ้ามืดหรือว่ากล้องข่อยมืดนี่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่น
ถ่ายเบื้องหน้าเบื้องข้างหลังข้างหลังได้จะทองได้
สิหายหัวเนาะ เว้าเพิ่นมืดบ่ได้ได้กล้องข่อยมืด อีหยังอันนี้นะ
สิ้นหมูป้าสะพองเลย สิ้นหมูป้าแต่ว่าเตียงขึ้นเมืองพินรุ่นก่อนเพื่อแหละ
บ้านพีน
เมืองพิน
พีนติ
แม่ เมืองพินเอ้ยบ้านพินไม่ใช่บ้านพิน
หมูป่า ป้าหนังมันเป็นแต่แซ่บเนาะ
อันนี้แม่เคยว่าสมหมูป่าแต่แท้มีตู้บริเฮ็ดเนาะ
อ๋อแต่เป็นชมหมู่บ้านติ
สมหมูบ้าน
ตัวข่อยเนาะเจ้า
<laughs> เจ้าก็เชื่อเจ้ากันเนาะ
เอาเชื่อแล้วเนาะคนบ่เคยกินเนาะ ข่อยก็ว่าข่อยได้กินชมหมูป่าแล้ว มาขลังหมูยังคือมีสามอัน
ก็เห็น
หมู่บ้านหรือหมูป่าน่ะ
แต่มันส่วนเกินอันนึง หมูแฝดอันนึงนะ
ไว้มักแล้วก็ปิ้งก็ได้เนาะ อีหยังเพิ่นห้องอีหยังนะคนไทยน่ะ
จิ
อีหยังจีจี
เจนจี้
จีจี
แม่กระเทียมเบิดหรอบ่
เที่ยงอีตู้เลย
อันนี้จะเช็ดได้กินนี่นะ
ไอ้ตู้ว่าให้ขั่ว
ขั่ว
น้ำผามานั่น
ขัวคือดาดทำบ่สบาย
มาเล่นกลางคืนมียังอยู่เห็นบ่
หัวขึ้นหลาด
ดาดก็คือขัวติ
แม่
มันได้อยู่แต่ลุ่มบ่ ที่ครัวสิครัววานเพื่อนเบิ่ง
จะให้ข่อยซื้อกะทิมายังอีน่ะ
ได้มาเฮ็ดของหวานเด้
หวานยัง
หวานมะกล้วย
หวาน
ให้เจ้าบวชได้มื้อนี้ได้
ให้ข่อยบวชว่ามื้อนี้มีผ้าคลุมผ้าครีมเรียบร้อย
มีเรียบร้อยผ่าคงผ่าขาวหาเอาโถอยู่
ให้ชาวอุ่นมียังเฮ็ด
โอ้เฮ็ดแล้วเด้อ พักนี่บ่ใส่เลย
เออ
ปกบัวปกหอม
นะผักกะหล่ำสะท้องออกมาน่ะเพื่องนึงน่ะ
เด้เอาผักกะหล่ำบ่
เด้แม่น นั่นแหละผักกะหล่ำ
กาดหัวมึงก็เสร็จ
ผักกะหล่ำก็ได้ผักกะหล่ำก็หวานได้ตุ
หวานเนาะ
แม่นใส่น้ำกันเลยก็ได้
พวกลกๆกับคนนั้นนานคนนั้นลกๆมันที่อยู่
ใส่มันยังได้ผักบัวนะ มันยังน้อยอยู่กับเผาลกมันหลาย
ยังบ่เป็นนะบ่
ใช่
จักพักยังได้ข่อยเอามาเนี่ยเพราะว่ามันในตู้เย็นข่อย
แม่เปื่อยแล้ว
แม่นตัวนี้มันเปื่อยไปได้ก็เอาแต่ผักนั่นแหละเนาะ ผักกะหล่ำเพื่องหนึง
แม่ให้เฮ็ดหวานนะ
ลูกสาวบ่เตียงก็ขี้คุยได้เดี๋ยวนี้ บ่ค่อยปะบ่ค่อยเว้าเลยเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะนี่
แม่
กะแลมบ่นะ มีกะแลมกินได้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
โอ้ยเบิดถุงนึงเลย
ห่านโอ้ยมาช้าเนาะบ่ทงนึงเลย
โทรมาส
ปากแดง
สบายดี
นานจะม้อย
โดยกำลังเฮ็ดกินมาเด้อมาเด้อเกี่ยวข้าวซอยมาแน่
เออเบิดบ่ใส่นั่งเบิดบ่ไม่เอาอีกไม่เอาอีกไหมไม่เอาอีก
บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้เนาะ
ไปเด้อ
ชอบอีกแล้ว
ฮอดฮอดฮอดแม่นสิฮอดห้านชอบอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
แต่ว่าวันนี้ชอบหันสอบนี่บ่สาทองค่ะ
มีบ่เล่นที่บ้าน
เล่นเบิดเอา
โอ้ยนี่ก็เปื่อยเลยนะ
เมียงเปื่อยแล้วเนาะ
แกงหน่อไม้กับขัวสิ้นหมู
พี่พี่พี่เจ๊มันจะจอกไว้มันจะจอกมันจะจอก
อิหยังนะแกงหน่อไม้
แกง
โอ้ไผแกงนะ
เดินไฟหน่อยค่อย
โอ้ สะพายน้อยแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้ มักหุ่งก็มีได้น่ะข่อยเอามาแต่ว่า เพิ่นสิอยากบ่มื้อนี้
อยากมือแหละสะทองนี่มือเกี่ยวข้าวสะท้องว่าบ่ว่างสะท้องว่ะมื้อแรงนี่สิบุกให้มันแล้วมื้อแรงนี่
เนาะ แล้วบ่
แล้ว
เหมาเลยติ
เอาเลย จังว่าแล้ว
เพิ่น
สิแล้ว
เพิ่นคือสิบ่ได้เก็บปลาแล้วเนาะมื้อนี้
อู้มาไหม
เอามาแล้วแล้ว
ไหนโอ้ยพ่อขึ้นมาก็จังมา
โอ้ไปตัดผมสิไปเบิดมือบ่
ไปตัดผมกะสิได้ปะนั่นบ่ผมกะ
บ่าวทองมีไปตัดผมพ่อแม่พี่น้องจงใช้ลายลีผมเรา
โอ้จักได้สันนี่เนาะไปดินน้ำเพื่อนกะ
คืออยู่ติ
สิเพิงอยู่
ถ้าว่าไปเล่นคืออยู่เนาะ ว่าไปตัดผมนี่ก็ห่วย ก็ว่า
ผมเราคือสิได้ปะนั่นว่าดิ
บ่แม่นไปตัดได้สบุญไปทอนจ้ะ
เราไปตัดจะไปปลูกแล้ว
ลูกสาวข่อย
ว่าไปประตูได้นะ
ลูกสาวข่อยดีใจเห็นพ่อตู้ได้ทุจ้าก่อนถ้าอยากขี่อันบ้าพ่อตู้นะทุจ้าให้แม่เบิ่งก่อน
กินไม่ให้กระแดมกระลำมันตู้เจ้าก็ไม่ได้กินหยังให้แต่หมูกินชื่อได้
วิวลี่อยู่นี่แหละ
ปงลงพ่อตู้น้องวิวบ่ทุจ้านะปงลง
จ้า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 
ทุจ้าก่อนถ้าอยากขี่นะ
จ้า
ให้ทุจ้าพ่อตู้ก่อนลูก
รวมเบิดกะ
เอออย่ามันอย่านะ
ทุจ้าด้วยฮะ
จ้าขึ้น
คุยอะไร
เนี่ยน้ำ
นี่จะขึ้นนะจ๊ะ แม่อ้วนว่า
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อน
ออกมาเด้อ
อย่า หักแล้วกล่องมัน
หายปีหายปี
ให้แม่เด้อบ่แม่ตรวจเบิ่งทุจ้าก่อนค่ะ หนาวอุ้ย
หายแล้วจ้ะ
ทุจ้ากันทุจ้ากัน
กินมากอะ
ทุจ้ากันทุจ้ากัน
ว่าไปตลาดบ่มันนี่
เจ้ากับไพ่
โอ้มื้อนี้มีน้ำโคกบ่
นี่
คือบ่ใส่ตู้เย็น
แต่ว่าเจ้าอยากว่านี่เป๊ปซี่ก็มีข่อย
เจ้าแช่เด้
มีขวดน้อย
นี่ก็เข้าไปอ้าวว่าสลบนะแม่ว่ะ
มีแต่แนวครบดิ
เมื่อยได้อีอ่อน
นี่จะครบเหมือน
น้องวิวลี่ ขึ้นเทิงหมดหลายบ่รู้ว่าหมดคันบ่เฮือนเจ้าหมดคันเนาะ
หายได้ยัง นี่จะครบ
ตากระรับอยู่หากอดพัน
ครบตู้นี่ครบ
สองสะใภ้เฮ็ดกับข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่จะแซ่บบ่แซ่บเด้อแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บกะโทษสองคนนี่แหละ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินคือเก่า
คือเก่าติ
คือเก่า ระวังกูหูกัน
เฮ็ดแนวใดก็แซ่บคือเก่าหั่นแหล้ว
คนเมื่อยเนาะ
แค่เจ้าบ่ต้องใส่หวานเกินเพราะว่า เขาบ่กินคือเฮาได้
เออแม่นอยู่ ผู้มากหวานก็มี เขาคือนั่นก็กินนี่ใส่กูเฮ็ดนั่นก็ให้เขาปรุงเอา
แพ้สองมาพัน
นั่นก็ปรุงเฮ็ด
แบบนั้น เดี๋ยว
ยัง
ยังยาเนี่ยสูบอยู่นี่
ใส่ยางละน้อยก็ได้
พอแล้ว
มันบ่ได้หลายได้สบายเอ้ยพอมันยุบแล้วนะ หมูมันหลายกว่าภาคอีกได้
สวยซ้ำนี่เลยได้นี่
ฮะว่าดอกกระซ้ำตัวนี้เป็นยัง
ใส่ตัวใหญ่ก็ได้จะน้อยนะมึง
น้อยคนลำบากนะเจ้า
เออ
ย่านเจ้าคนลำบากเด้อ คนไปไปสิตกไปน้ำนะเก็บใส่น้ำนะ <laughs> เนาะ
อะไร
ไปอีก เจ้าเพิ่นอยากรีวจ้ะ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย มันชวน อร่อย
ฮะ แต่เจ็บแต่ปวดแท้ทั้งนั้นก็ได้
ต้องมาแต่งนี่แหละเฮ้ย
ขัวฮ้อนหมูป่าเพิ่นได้สบายมื้อนี้นะ
บ่ชวนนะเธอชวนแต่เช้าพุ่น
มานี่นี่
โอ้ยว่าฉันเจ้าอยากมามารอดหน้าข่อยไกลซะบ่ขี่มารถนั่น อย่าว่าหลายเรื่อง
มือเนี่ยเขาโหลดจ้องเขาถูก
แม่นวันจันทร์วันจันทร์นะ
น่ะเออถ้าข้าดิคืออย่าว่าบ่ชวนบ่เซียน
มื้อวันอาทิตย์
เอาครัววันที่6อ่ะ
จะได้วันจันทร์โดดเจ้า
ครัววันที่6
เราจ้องแย่น่ะ
นี่ก็วันเสาร์
ดูวันไข่ได้งานเด้งาน
วันเสาร์ นี่เขาโหลดจ้อง
วันที่7 สุดท้าย
ศาสตร์
คนน่ะเด้ใช่กับคนทหาร
นะ มาไปเมื่อนั้นนะ
อืมเอาไป
โอ้ยข่อยบ่ได้สอบหรอกเพิ่นถามมาเบิดมื้อใดวันที่7ข่อยว่า
ใส่มาให้ใส่มา
กำลังขัวสิ้นมงสิ้นหมู
เกลือมันข้างอยู่ก้านจองเจ้าผู้ใดสบาย
มันเกลือเป็นนัว
นัวบ่ ขูดลงได้ของนัวนะ
โอ้
มาไหม
นี่เราจับไปเนี่ย
เออสิบ่ต้องมาเด้อไปแบบไร
โอ้
เออตาไปซ้ำนะ
สูบยาบ่ลูกนะ
มันบ่ใหม่เลยมันบ่ใหม่เลย
ไปไงเลยบ่
ที่แรกคนเฒ่าคนโดดอยู่มุมลานที่แล้วหรือว่าจะ
แล้วก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยบิวไปยืน
แข่งเด็ด
จัก
มันมาต่อย
ก็ได้
สิลงไปช่างติ
กิน
มุกมุมในทองไม่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหยัง
กินแล้ว
เราบ่เมื่อย
แบบตีนไว้ตา
อ๋อเราบ่เมื่อย
ก็หันมา
เขาเฮ็ดแต่ก็นั่งเช้านี่เด้
ชัดแล้ว
บ่อยน้ำเลยเนาะ
ชัดกรอบหนึ่งแล้ว
เจ้าก็เอาใส่ก็ใช้น้ำ
ขัวก่อน
มากินน้ำก่อนเนาะ
เพราะใช้น้ำนี่เองมันเนาะ
แล้วตู้กินน้ำก่อนเนาะ
แห้งก็ได้เออ
คันมันแห้งกันแล้วจึง
ตู้
บ่แห้ง
ย่อใช้มันหมาดก่อน
กินน้ำก่อน โอ้กินน้ำก่อน เดี๋ยวมาก่อนเอากินน้ำก่อนมากินน้ำก่อน
เดี๋ยวเจ้าก็จับบ่ได้นะ
มามานะมานะ
มันฮ้อน
เอาอันนี้ให้
ทับพี่นะพี่นะพี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ฮ่าเดี๋ยวโอ้ย
โยมยาประตูตรงนี้นะ
นางวิวนี่ตั้งอะไร
เอ้ยไม่ได้นะ
หา
เดี๋ยว
จักวิชังติ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
น้ำมาแม่กินนี่เด้อ
เมื่อคืนนี่ว่าสิถ่ากินน้ำเอาลี่แล้วว่ะ
นั่งเนาะ ตู้ชกน้ำตลาด
มีตู้สิหาแล้วว่ะคือว่ามาก่อน <laughs> เดือนค่ำบ่เดือน
หาแล้วประตูบ้านอยู่โอ้ยไม่ง่ายเข้าตาเนาะใต้ตารถมาเนาะไม่ง่ายตายทำเรา
ป้ากะให้ก็แต่พุ่นติเพื่อนป้าพุ่นฮอดเพื่อน
ให้ยังนะลืมเลย
เอาอยากนั่งหลังเด้
ให้อยากนั่งหลัง โอ้ยชัดน้องวิว
เจ้านี่กับเพิ่นขี่หลังมาได้นักอะไรที่มันนักน้องบิวว่าว่ะบิวรถไฟแตกได้น่ะ
นั่งหลัง
ไปนั่งบ่
ให้อยากนั่งหลังกะให้อลีรอ
ชุกเมื่อเด้อแมลงเด้อ
เฮ้ยกันก็ได้ เฮ้ยกัน
ให้จน
ผู้ก็ได้ผู้
ให้หยอกกับบ่เศร้าเนาะ
ได้ยินเสียงว่าตรดอะอยู่เฮือนในตู้นั่น
เฮ้ยกัน
ช่องเข้าไปแล้วอ้าวบิวว่ะขึ้น
ไปเลยครับ
อ้าวสรุปเลยเนาะ
รถมันเป็นยังไงล่ะ
บอกของหลาน
<laughs> ลานกับอันตำเต้าน้ำก็ซ้ำกัน <laughs> ก็หลานกับแมวแม่นสิว่าอันนั้นว่า
ได้จะขึ้นแน่
มาก่อนมาก่อนกินน้ำก่อนดิ อยากกินน้ำเนี่ย
บ่ได้ยอมมึงแน่
มาก่อน
โอ้ยหลานสาวเพิ่นก็ได้เนาะ
โอ้กินน้ำก่อน
บ่มีหยังสู่น้องวิวลี่ได้ดอก
กินน้ำใส่ กินน้ำกัน น้ำมันบีบน้ำเนี่ย เข้ามาก่อน มันบีบน้ำมา
เฮ็ดเจียวผงบ่
เจียวผงกินกับหยัง
เออนั่นพริกขั่วเนาะ
ใช่
จะว่าเจียวผงเจียวน้ำก็ว่านึกว่า
เอาจะลองพริกผงบ่
เออเจียวผงมันคือกินกับอันหมูม่วงเมียงไงเนาะ จิ้มหมูเจียวผงบ่เพิ่นว่า
ได้อยู่บ่นะสะพอง
อ่านฉันแล้ว
ไม่
เจ้าว่าพิษว่าอิหยังซะ
แต่ก็ว่าผิดเนาะ
มันขัวหมูกินกับแจ่วผง
เจียวผงเด้อข่อยจะเอามาขามมากินกับเนาะ ไว้เปื่อยได้สะท้องไว้บัด
เอาไผเคยเอาทุกอย่างจับ พุ่นน่ะเอานะมันแห้งฮะ
ใช่
เออตอนนั้นแหละ
ตั้งน้ำก่อน
ใช้น้ำบริมี
ใช้น้ำนัว
น้ำนัวหนอกก็ดีตัว บ่มีน้ำ บ่มีกระทะใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยกะขวดกะซ้ำเนาะ
แม่น
พอละเต็มไปซ้ำพัก
หลานใจ
โอ้ยเจ้าสิว่ามันหลายบ่นี่ บ่เว้าพื้น
ใส่ได้บ่
อันนี้เจ้าว่าเต็มกระชาม
หมูสุกก่อนเนาะ
พอมันยุบแล้วมันบ่ได้หลายได้สบาย ขนาดหมูเจ้าเต็มกระชามมันน่ะเจ้าดาดไปดาดมายังบก
ไม่ซ้ำเก่าได้หมูข่อยได้
ซ้ำเก่าว่าหมูเจ้า มื้อนี้แกงหน่อไม้พร้อมขัวหมูพร้อม
น้องไฟหน่อยก็ได้แกงน้ำใหม่เด้อ
บ่
ซิมเด้อแต่ขวหมูนี่สีมือข่อย
รสชาติสิบ่คือกันแน่นช่องสบาย
หมูก็ใส่กระแตะมันกับคนมันก็ไหลแล้วบ่
ว่าอะไรกับโคตรไรคือกัน
ยาเพิ่นดอกตู้
มา
ตามที่เอาที่สบายใจเพิ่นเนาะ
เลย
เวลาเป็นอย่างมากก็จังไข่แน่บ่ต้องติไผ <laughs> อันนั้นมีหยังสบายนะ
ใช่อันนั้น
ในจานนะผู้
อันนั้น
เออใส่หมูลงมาซอยจากการหั่น
ใส่หมู
อ๋อ
โตมาแต่เฮือนผูก
ไอ้สาวมันมี
แยกแล้วยังมินอุย
แยกได้เนาะเพราะว่าบ่เพราะว่ามันอันนั้นมันคุกเลยเนาะ
มันชิมิน แม่
ว่าฮะ
จำแจวอะไรซอยจำแจวแล้ว
ดูดเนาะบ่
ยันว่าเฮ็ดหลายถ้วยเนาะ
มันมินเลย
แล้วเฮาก็จับใส่รถก็ได้บ่ได้ก็
ใส่ไง
บ่เป็นหยังเนาะ
นี่บ่ หอม
เออหอมหอมหอม รอสบายเลย
ต้องใส่มือใส่อย่างคือเก่าเนาะ
แม่น
เจ็บคือเก่าเลย
มือนี่ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีมือกะ
เป็นบ่ได้บ่
บ่ได้แม่น
โอ้ยมือกับขาเนาะ
แม่น
สำคัญที่สุดบ่
แม่นกับตา
ตา ปากสำคัญได้จะต้องเลย
โอ้ลำบากมากกว่า
สำคัญ
ลำบากมากกว่าเลยคันบ่มีแล้วคันบ่มีปากก็ชูสิกินได้
ปากก็สำคัญ
สำคัญทุกอย่างเนาะ
ในร่างกายของเขาดิ
วันนี้สาว
แล้วมันหัวแล้วใส่ข่าวไว้เลยลูก
ใบเฟิร์นนะขัวหมูเนาะสาวมีอันแกงหน่อไม้
โอ้ยหมอกระทะเนาะ
สาวทองนั่นตำหุ้งโอ้สา
เลย สามสาว
มสิ่ง
ถามแม่ครัวดิ
สามแม่ครัว
ครบเลยวันนี้นะ
แม่น
คือปองปลาอยู่
มื้อนี้มีตู้แล้วก็เอาปลาแดกแซ่บมาอยู่เนาะ
แบ่งมาอยู่เนอะพอเย็นมาหน่อยนึง
เจ้าคือหยินมาหน่อยเดียวเจ้าคือบ่เพื่อข่อยในขวดนึง
เอากันยังอยู่
ข่อยก็ลืมจากเมื่ออยู่เฮือนเด้อ
นี่ยังอยู่นี่
เนาะเจ้าก็เลย
ข่อยก็มือเรื่อยอยู่แล้วว่าเฮือนข่อยเจ้าสิบ่เมื่อบ่
เมื่อเรื่อยอยู่หากข่อยก็ย่านลืมว่า
ก็บ่ลืมแน่เนาะใจได้เนี่ยใจได้
มันหอมนะแบบว่าไปผสมกันนั่น เดี๋ยวมื้อนี้สิตำให้ชาวมีกินแบบลืมบ่ได้รถ
ถอดลงใส่หั่นนะลูก
เออเดี๋ยวตามไปกินไว้แล้ววันนี้จ้ะ
<laughs> แบบ แม่น แบบลืมปลาแดกหญ้าเจ้าบ่ได้เลย บ่แม่นอันลืมอย่างไดแบบลืมปลาแดกยาเจ้าบ่ได้
ใส่เกลือหน่อยเดียวน้ำยาน้ำเค็ม จางใส่ไหม
จางอยู่แล้วเจ้าขวดใส่ผักนะสบาย
แล้วจังใส่ไหมพักนิดก่อน
เห็นบ่อันวานนี่เพิ่นจางเพิ่นก็พากันใส่เกลือยากหยัง
นี่นะยังอยู่นี่
ถ้าอยู่จางเค็มมันสิแก้บ่ได้
แม่น
ยังอยู่
พอดีก็ซ้ำนะ
เป็นแต่แซ่บเนาะสบาย
โอ้ย
นางหมูหั้นนะ
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
แบบ อันช่วยจุ้ยคักแค่นี้
มันหนาๆเนาะหนาๆแต่ว่า
แต่ว่าคนเด้อ
ตั้งไว้ลูกตั้งไว้
คนมันแบบหนาเนาะ
ต้องเอาแหนบดึงเอาเนาะ
เพื่อเอาแหนบดึงถอนนั่นก็บ่ต้องกินแล้ว ถอนแต่คนหมูอยู่หั่นแหล้วเนาะ
รถไม่อ้วนเกิน
แหนบก็ต้องแหนบมันว่าท่านได้ใส่ได้
ยังนะ
แม่สิให้ได้ของน้ำถึงรถแม่เลย
เอาไปใจอย่างเข้มอย่างนัว
เดี๋ยว ไปเจ้าบ่เทน้ำใส่รถแม่นะ
น้ำ
ยังอยู่ไหมท้
ยังสิเอาไปเทซะอีกนะ
ไม่แม่กินว่าลุงว่าจะกินลายน้ำนะมา
สาวแก้มแตก ไผเทน้ำใส่รถแม่บอกด้วยฮะ
นั่นๆๆเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อ
ไผเทน้ำใส่รถแม่นะ
ใครเพื่อนให้เพื่อนสิถกหันนะ
สิเทไปเทมาอยู่หั่นแหละ
เออ ถึกแต่ถกเอ้ย
ใช้ขอโทษก่อนขอโทษก่อน
ทางนี้ไปให้นะบี้บิ้ว
โทษโทษ
ไผให้ลูก
เมื่อได้
ขันมูให้แท้
มันเสียงหายเด้อ
ให้ดิ
โอ้ยให้แท้นี่ได้ว่าไง
น้องให้น้องนะ <laughs> น้องได้ขนาดนั้นน้อง
เป็นหายอย่างว่าพี่บ่มีตู้หาพาเมื่อพุ่น มาแล้วมานอนอยู่นี่จ้ะ
บ่ลูก
ให้แท้นี่
เอื้อยบ่ให้บ่เอื้อยอยากมาพี่อยู่จ้ะ อยากมาหาน้องวิวจ้ะ เบิดพื้นแต่ยินไปยินมาอยู่นี่แล้วเนาะวันนี้ ใช้ขนมนะให้แม่กินนะ
ขนมมาข้างใน
มีว่าขนมให้แม่กินนี่
ขนมมา
บ่ลูก
ใส่กรอกมากินไปลูกใส่กรอกแม่
ใช้ใส่กรอกเจ้านะ
เอาไปเอามากินไป
ย่างนี่ถามได้ใดก็บ่ปากอันนี้แก้มแตกได้มอยอยู่นี่นั่น พายอยากขี่ทั้งหลังให้นะ โอ้ย ให้คือบ่เจ็บเพิ่นปวดนี่
อ๋อแล้วแต่เม็ดมันมืดป่ะนี่ไม่ย่านครับ
บ่ลูก ให้อยากนั่งทั้งหลังก็ให้ก็แล้วก็เรียก
เช้านี้นะข้างหลังแล้วมาเช้า
เห็ดอมน้ำเห็ดบุจรูเอ้า ไผให้วะไผให้ซี่บอกแม่แน่ไผให้นะ
บอกไปตู้แล้วไปให้นะ
ไผให้ไผตีไผตีบอกแม่ดู ไผตีนะ เฮ็ดจุ ชู
อันพดไอ้
แหนพดในอ้อยเด้อไม่ตัวถ้ามันพดบัวบัวกับปงลง
แก้วขวบไปบ่มีนั่นเนาะที่ขวบ
แจ่วขัวหยังผักหยัง ผักหอมบ่
นี่แล้ว
ว่ามันคือติดมาติดมาอยู่บ่เมื่อกี้นี่
เอาบัวนานไม่ใช่
ติดมาบ่
ผักหอมข่อยบ่มีบ่
มีแต่ข้าวหอมนั่นน่ะ
บ่โอ้สงสัยอยู่เพื่อนจ้ะ
นี่แหละ
เพราะว่าป้าจ้อยเอามาให้ข่อยผักหอมป้อมนะ โอ้บ่มีเนาะ ผักหอมป้อมเพิ่นว่าน้องกระแตบ่เอาให้
เอาเงินให้กับพ่อได้ใช้กู
แม่น
ต้องไปแต่โรงเรียนบ่
แม่นน้องกระแตเอาให้แต่เพิ่นแบ่งข่อยบัด
มาแล้วบ่น้องบุญมาบ่
แม่น ทำบุญเอามา หมักหุ่งพร้อม ถึงเวลาเมนูของข่อยแล้วบัด
แล้วได้
<laughs> แล้วบ่ของเจ้า ของสาวบุญมีก็แล้วแล้วของสบายก็แล้วแล้วเนาะตอนนี้ยังเหลือของเจ้า ของเจ้าท่องกับบ่หลายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เอาหมากเดียวพอมื้อนี้ เอาให้เพิ่นแบบจ้ำกินกับมันเมนูของสบายนี่นะ แล้วก็ของสาวบุญมีก็แบบว่าสดลองคอลง <laughs> มีทั้งน้ำทั้งแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตอนมันหัว
<laughs> เดี๋ยวแล้วให้แล้วหน้าพุ่นแหล้วสิไปจุ่มอยู่เพื่อนบอลี่เพราะว่าโต๊ะละคัก
เอาตรงยางใส่ก็เลิก
สิให้เราเตรียมแบบของไว้ให้กินคู่มือแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ตู้เย็น
แม่น <laughs> บ่ได้แม่นว่าเขาสิเอาไปเองได้เดี๋ยวนี้
ชื่อยังไม่ย่าง
แม่น
ชื่อยังมา
เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเนาะใครนะเฮ้ย แขกเนาะ
เขกไหม
แขกก็ใส่ชุดทหาร
กบบ่เนี่ยโอ้โตโตไป
ชีหนึ่งกล้วยเขาได้กันนะ
หนึ่งกล้วยตอนหนึ่งกล้วยเฮ็ดอัน
ท้องบวชเด้อ ไม่ไปแล้ว
แกงน้อย กับตำหุ่งเนาะ
เบื่อแล้วสุดท้าย
มักนาวนี่ก็สีน้ำ จักสิมีน้ำบ่เนาะ
แล้วก็แกงไม่
แกงหน่อไม้บ่ แกงหน่อไม้นางเอกบอลี่
เอ้ยลูกสาว ลูกสาวแล้วมาเดี๋ยวแม่อ้วนมาตามคนตั้งมาแล้วมาลูกสาวมา
กบอีพันมาเลย
มาบ่ได้มันเต้นดอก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 บ้าน
กระเทียมได้สบาย กระเทียมได้
น้ำก้น
แซ่บ
เฮ็ดได้มันนั่งเบ้าอยู่บ่
อร่อย
มันเฮ็ดได้
ได้
มันเฮ็ดดังสุด
เราพนันกับเฮาแล้วว่ะ กบนั่นมันลงเขาเอง
กบมันหมดกินข้าวแล้ว โอ้ยไรเฮาก็บ่กล้าแล้วเฮาสั่นยกอยู่พนัน
พนักงานนะ
มันกบอยู่แล้วมันมีกบในนี่
กบมึงมามันมีอะไรคือบ่มี
ถ้ามันบ่มีอะคือบ่กินเพิ่นว่าแม่เพิ่นลูกสาวว่าบ่พนันแล้วเอาหิวข้าวสั่นยกอยู่ว่า
มันบ่มีแต่กูบ่กินมามึง
พนันคือเพิ่นสิอดได้นี่ติ
หมดพนัน
บ่ยอมพนันเลย
เอาไข่จางยังก็เพิ่มเกลือเองเด้อ
เดี๋ยวเผื่อปะสลายปาก
แม่ยันกินบ่คือกัน
อาจารย์ก็ตักใส่
ก็ตายใจไปแล้ว
เกลือยังหลายอยู่เกลือ แต่น้ำปลาเบิดแล้ว
เรียบร้อยยังไม่ไปกิน
เอาก็ได้กินมันแล้ว ก็อยากกินแกงไม่ก็ได้กินแล้วเนี่ย
แกงหน่อไม้
แบ่งให้สามถั่วใส่ถั่วดำเนาะ มันก็อยากเบิดหิวข้าว หิวแท้
อ้าวเราไม่ได้กินข้าวเช้า
เอ้าไผบ่ให้ชูขึ้นมากินนะ
บอกไม่ได้อยากขึ้น
เราผ่าห้อง
มันชา
ห้องได้ห้อง
เลย ได้บ่ายโมงเลยใช่เนาะ
แท็กซี่
มันสิขึ้นมากินเบิ่งได้
แท็กซี่แท็กซี่บ่ายโมงไม่ได้เหรอ
เที่ยงมันสิบ่อยากแห้งหั้นนะ ถามมันอยากแห้ง มื้อเช้านี่ว่า
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
มีแต่ซีรีส์แล้วเด้อไหม
นี่บ่
เออเอาใส่เพิ่นแน่เพิ่นลี่นะ
มีแต่ซีรีส์เลย
เอาใส่เพิ่นแน่เพิ่นซิลี่
เมื่อวานนี่ปิดเสียงเพลงถ่าก่อนว่ะชิ้นๆว่ะปิดก่อนบ่ชิ้นหนูเอ้ย
เพิ่นหน่อย
ลงมาเพิ่นโคตรมุมกูมัน
เ
เร็วเร็วเร็วบ่ได้ถ่าได้บัดนี้เด้อ
เอาจกแบ่งตัว
เลยลงมือเลยเด้อ
ซ้อนนะ
เอาถ้วยน้อยเพราะว่า
อาจารย์มาได้ใบสะพานจกเขา
มาเบิดทุกคน
ให้นั่งเสีย
ยังขึ้นบ่
มาได้จะเยอะไปสะท้อนเขาเอาเขาที่แล้วมา
มาทีนะ สิให้คือได้
เอาไปให้แล้วเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิให้สาวบุญมีกิน อันนี้ให้สบาย
ใส่อะไรให้
คก
ของมักอันนี้นะ
ต้องใส่จานนะข้าวนะ
มาให้กินเลยก่อนแกงกินใช่ไหมมายังไม่ยังไงประตูเขา
ไว้แก้เผ็ด
เอาให้มากินนะ
แป๊ก
เลยบอสคือกินได้ท่านอยู่ตารางผม
มันตาย
ไม่ตายผม
มาลองกินน้ำตาปะ
ตายร่าง
กินไม่ขาวเป็นตาต้องสาว
ตายไม่เหรอ
แล้วให้เอา
เพิ่นบ่อยากบ่น้อยนะ บอกหลายเทื่อ
เป็นอย่างไหมนะ มันหายนะมันหายนะ น้องคือเหรอ
เพิ่นเงินออกคือแว่นตาให้เด้อ
แว่นตาดำบ่ฮะ
เงินจะได้ออกอันนี้
เมียฝรั่งเลยเนาะ
เนี่ยฝรั่งเนี่ยปู กับฝรั่งมันดำ
พลังขาวก็มี
เขาห้องเพิ่นอีดำนี่ดิ มันดำบ่ฝรั่งนะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ กินแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ กราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคน สบายสบายดี
สบายดี
สาวบุญมีสบายดี <laughs>